พูดช้าพูดได้น้อยมากๆไม่มีการสื่อสารสามารถพูดตอบกลับเราได้เราสามารถเห็นพัฒนาการที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะรู้สึกพึงพอใจมากเลยค่ะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะน้องเนี่ยพูดช้าแล้วก็พูดได้น้อยมากๆเลยแทบจะแบบไม่มีการสื่อสารกับคุณแม่เลยนะคะแต่พอมาเรียนแล้วเนี่ยน้องมีพูดได้เยอะขึ้นมีการแบบ สื่อสารได้มากขึ้นทำให้แบบว่าเราสามารถรู้ว่าน้องต้องการอะไรอยากได้อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะเรียนคือ จากที่น้องไม่ค่อยสื่อสารเนี่ย ก็สื่อสารกับเราได้มากขึ้นพูดศัพท์หลายๆศัพท์ที่เวลาเราส่งให้เขาสามารถพูดตอบกลับเราได้อยากได้อะไรก็สามารถสื่อสารกับเราได้ค่ะแล้วก็ เหมือนเวลาน้องเล่นอะไรเงี้ยจากที่ ก่อนเรียนเนี่ยคือเล่นคนเดียวชอบเล่นคนเดียวอยู่คนเดียวก็ชวนคุณแม่ไปเล่นด้วยแล้วก็มีความสุขกับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ จากที่เรียนที่นี่นะคะพาน้องมาเรียนที่นี่ รู้สึกพึงพอใจมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะแนะนำผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ ลูกอ่ะมีการพูดช้าหรือสื่อสารช้าพัฒนาการที่ล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถมาเรียนที่นี่ได้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราสามารถประเมินลูกไปพร้อมๆกับการเรียนของน้องอะค่ะเหมือนประมาณว่าเราสามารถเห็นพัฒนาการที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ